สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เมนูง่ายมากนะคะ แต่ข้าวหมดหม้อบอกเลยค่ะทุกคนค่ะ ถ้าใครยังไม่ลองก็เดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะมีแค่ไม่กี่อย่างเองเนาะ ไข่มีแหนมย่างนะคะ แล้วก็จะเป็นพริกกระเทียมใบโหระพานะคะ ก่อนอื่นเรามาหั่นพริกก่อนนะคะ ลุงใช้เป็นพริกจินดาแดงนะคะ หนึ่งเม็ดเนาะ แล้วก็จะเป็นอ่ากระเทียมจีนสองกลีบนะคะ แล้วก็เป็นพริกเขียวเนาะ หั่นตามชอบเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ได้แบบใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ได้เลยนะคะ ที่จริงแล้วอัตราส่วนมันก็การทำอาหารลุงว่ามันก็ ไม่ได้แบบว่าต้องมีอัตราส่วนที่มันต้องเป๊ะนะคะเนาะ มันอยู่ที่เราถูกปากกับอะไรมากกว่านะคะ บางคนทานรสชาติไม่เหมือนกันแบบนี้เนาะ คงจะไม่มีใครอะไรมาวัดว่าแบบนั้นอร่อยแบบนี้อร่อยใช่ไหมคะ ดูเป็นแนวทางเนาะ โอเคค่ะ ลุงก็จะใช้แหนมนะคะ แกะหนังยางออกแบบนี้เนาะ แล้วก็จะเอามือบี้เขานะคะ
ให้เขาแยกออกจากกันนะคะ เพื่อเวลาที่เราจะไปตีผสมกับไข่กับเครื่องปรุงนะคะ เขาก็จะได้เข้ากันนะคะ กับอย่างอื่นได้ง่ายเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้สุกทั่วกันนั่นเองนะคะ แม่บ้านอย่างเราก็จะชอบมากเลยนะคะ เมนูที่อร่อยประหยัดเนาะ สายประหยัดอย่างเรานะคะ ต้องหาเมนูที่แบบว่าให้มันทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยเนาะคะเนาะ โอเคค่ะ เราตอกไข่ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ลุงก็จะใช้เป็นซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็เป็นผงปรุงรสนะคะนิดหน่อยเนาะ ก็จะไม่ได้ปรุงรสชาติจัดมากนะคะ เพราะว่าแหนมเขาก็จะมีรสชาติ จะมีเค็มมีเปรี้ยวนะคะ มีแบบส่วนผสมของเขาอยู่แล้วเนาะ เราก็ใส่พริกนะคะ ตามด้วยกระเทียมของเราลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันนะคะ ให้หมูนะคะ ให้แหนมหมูเนาะ เข้ากันได้ดีนะคะ ให้เขาแบบว่าอันไหนที่เขายังเป็นชิ้นใหญ่อยู่ แล้วก็บี้บี้เขาออกหน่อยนะคะ เขาจะได้สุกทั่วกันนั่นเองนะคะ ถ้างั้นไข่ก็จะไหม้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราตีผสมกันให้เข้านะคะ เรียบร้อยเลยเนาะแล้วตามด้วยโหระพาของเราลงไปเลยค่ะ ก็คลุกๆก็พอนะคะ หลังจากใส่โหระพาแล้วเนาะ คลุกๆให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เดี๋ยวไปตั้งกระทะกันรอเลยนะคะ ในส่วนของน้ำมันเราก็จะไม่ อ่า ใส่เยอะมากนะคะ เพราะว่าแหนมเขาก็จะมี อ่า ตัวไขมันอยู่แล้วเนาะ พอกระทะพอร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่เข้าไปเลยค่ะ แต่ถ้าใครชอบกรอบฟูก็จะทำเป็นแบบ อ่า ไฟแรง กรอบแบบ แบบนั้นก็น่าจะอร่อยไปอีกแบบเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ พอไข่เซตตัวได้ที่แล้วนะคะ เราก็เนี่ยเนาะ ใช้ อ่า ตะหลิวนะคะ แยกๆเขาออกแบบนี้นะคะ เพื่อจะให้ อ่า ไข่นะคะ ไหลลงไปด้านล่างเนาะ โอเค แล้วอย่าลืมดู อ่า ก้นก้นเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนเนาะ ไม่แนะนำให้ไฟแรงเกินไปนะคะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวตัวแหนมของเราจะไม่สุกเนาะ ที่จริงแล้วตัวนี้นะ เรา เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นแผ่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถแยกให้เขาออกจากกัน ตัวนั้นก็น่าจะสุก อ่า ทั่วถึงนะคะ จะเป็นลักษณะของการคั่วแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ไข่ของลุงใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ จะบอกว่าหอมอร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ เดี๋ยวลุงไปจัดจานกันเลยเนาะ ยังไงทุกคนนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงกันด้วยนะคะ วันนี้ลุงขอตัวไปกินไข่เจียวหอมๆก่อนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ